รีวิวระบบเสียงสมศักดิ์คอมโบ้แห่งจังหวัดสมุทรสงครามดียังไงไปดู <laughs> อย่างจ๊าบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
บรรยากาศบนเวทีเนี่ยแม่สุดย้อนยุคจริงๆแม่น่ารักชอบ ซับเบสข้างละ18ใบใช้ของวอเทคอย่างจ้าบเลยทีเดียว เสียงกลางแหลมข้างละ8ใบใช้ของอาเมนเจอร์โอ้โหกระแทกรุนแรงจัด Power ใช้ของ Wall Tech แม่สุดยอด มอนิเตอร์ก็ใช้ของ Wall Tech แม่จ้าบจริงๆ คอร์สใช้ของมาลานี่อย่างจ้าบเลยทีเดียว มิกเซอร์ใช้ของ Behringer X32 แม่อย่างเท่จัดจัด ฟลอร์รำวงนี่ สวยงามอลังการเลยทีเดียว แม่อย่างเท่
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู